があったしるべの方へ。永遠はないなどないなどよ。
KANTIPONG PK สวัสดีครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวโคลาโบใหม่นะครับ เป็น 2 ตัวนะครับจากรอบโคลาโบนี้นะนั่นก็คือ ชินระนะครับกับตัวมากิ ซึ่งเป็นสายพลังทั้งคู่นะครับID ที่เอามารีวิวนะครับเป็น ID ของน้องในกิลด์ Black Sun นะครับน้องเนสนะ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เปิดนะครับพอดีน้องเนสเนี่ยเขาเปิดได้2ตัว เขาเลยอนุเคราะห์ให้ผมมารีวิวนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนี่ก็จะเป็นหน้า home แล้วก็หน้าทีมของน้องเนสนะครับเปิดได้ชินระนะครับหน่วยดับเพลิงพิเศษที่8ชินระเป็นสายพลังนะครับธาตุไฟนะครับ ถ้าย้อนไปดูจากคลิปนั้นที่ผมคาดเดาโคลาโบนะครับผมคาดเดาไว้ว่า ตัวเก่งหรือว่าตัวเด่นในโคลาโบเนี่ยมันจะเป็นธาตุไฟนะซึ่งผมรู้สึกภูมิใจนะครับที่ผมคาดเดาถูก ประมาณ 5% ก็ยังดี <laughs> ถึงแม้ว่าพวกการ์ตูนเนี่ยผมจะไม่ค่อยรู้นะครับในช่วง 2 ปี 3 ปีถึง 5 ปีเนี่ยผมไม่รู้นะชินระเป็นสายพลังธาตุไฟนะครับ จุดยืน ดูจุดยืนดีก่อน จุดยืนเนี่ยอยู่ที่ 80 นะครับก็โอเคนะ ในสายพลังนะครับเกือบใกล้นะถ้าใกล้เนี่ยต้องเรียกว่า 40 ถึง 50 ประมาณนี้ ความเร็วในการโจมตี 135 นะครับความเร็วการเคลื่อนที่ 121 เคลื่อนที่ไวอยู่นะเดี๋ยว ค่อยไปใส่เกียร์พร้อมกันนะครับเพราะว่าน้องเนสเขาน่าจะทำงานอยู่นะตอนส่งมอบ ID มา แล้วก็ยังไม่ได้ใส่เกียร์นะครับเดี๋ยวผมสานต่อเอง แล้วก็ตรงนี้นะครับอัตราการใช้ skill เนี่ย25ผมทะแม่งนะครับเพราะว่าอัตราการใช้ skill เนี่ย25นะความแม่นยำของ skill นะครับ 20% ต้าน skill อยู่ที่ 30% นะครับแล้วก็ ระยะเวลาการสร้าง Ranger ใหม่เนี่ย9วินาทีอันนี้ในร่าง ultra นะครับส่วนในร่าง hyper ก็13วิ ค่าแร่ธาตุ Ranger เนี่ยโอ้โห ถือว่าเอาเรื่องเอาการนะครับ 2,000 นะโอ้โหอันนี้ขนาดในร่าง ultra นะครับยัง 2,000 นะ โอเค เดี๋ยวส่อง skill กันก่อน skill ที่1นะครับ skill ที่1แรงกดดันความตาย อันนี้จะเป็น skill buff เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ 100% แล้วก็ buff หลบหลีก buff หลบทักษะนะครับอย่างละ 30% 10 วินาที อันนี้เนี่ย ถ้า buff เพิ่มความเร็วเนี่ยต้องจับไปดวลกับนัตสึนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะจับไปดวลกับนัตสึเลยนะครับ โอเค skill ที่ 2 โจมตีความเร็วแสงอันนี้จะเป็น skill ไม่ใช่ damage นะครับ แต่ เป็นการสลับตำแหน่งในส่วนของ skill นี้นะครับ ก็จะมีล้างอมตะ 5 วิ แล้วก็ทำให้ชะงักอีก 5 วินาที อันนี้ผมนึกถึงแซนกีฟเลยนะครับแซนกีฟนะ ค่อนข้าง โอ้โห ลอกมาเลยมั้งเนี่ย <laughs> เนี่ยล้างอมตะชะงักแล้วก็สลับตำแหน่งเนี่ย เดี๋ยวต้องดูนะครับว่ามันสลับตำแหน่งเนี่ยไกลแค่ไหนนะ ในส่วนของร่าง hyper เนี่ยครับก็ล้างอมตะทำให้ชะงักอันนี้4วินาทีแล้วก็สลับตำแหน่งปกตินะครับ ในส่วนของความสามารถ hyper เฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้ายอันนี้ก็น่าจะ รู้กัน คร่าวๆแล้วนะครับว่ามันเนี่ยมีกลไกการใช้งานยังไงเนาะเพราะว่าเฮือกสุดท้ายน่าจะมาครั้งแรกกับโคโลโบ กอบลินกอบลินสเลเยอร์แต่ครั้งนั้นเนี่ยมีแค่กอบลิน โอเคครับส่วน buff กลุ่มก็จะเป็น buff พลังชีวิตเนาะโอเคนี่ก็ไม่มีอะไรครับ ใส่เกียร์ตัวนี้เนี่ยต้องลดแร่นะครับ เพราะว่าแร่มัน <laughs> 2,000 โอ้โหไอ้บ้า เยอะจังเลย 2,000 เนี่ย เกียร์ดีนะเนี่ย ใส่ชิ้นนี้เลยค้อนแห่งความมืด ส่วนช่องที่2เราต้องลดแร่หน่อยนะครับไม่หน่อยแหละถ้าดูจาก แร่ธาตุเดิมนะครับนี่ต้องใส่เยอะเลย รองเท้านี่ จัดไป ตอนนี้แร่ธาตุก็ 1,256 นะครับช่องสุดท้ายกระเป๋าเลย ใช้ skill อัตราใช้ skill 49% เนาะหลบ skill อีก 43 ใส่ไปโอเค จากตรงนี้ไปดู stat กันครับอัตราใช้ skill ตอนนี้นะครับ 75% หลบ skill 44% แล้วก็ต้าน skill เนี่ย 100% เลยนะอยู่กันที่ด่าน 406 นะครับแดนร้างแห่งขวากหนามเป็นด่านที่ผมชื่นชอบในการทดสอบนะครับเพราะว่าด่านมันค่อนข้างกว้าง ค่อนข้างยาวนะครับ โอเคไปครับทดสอบกัน ปล่อยไปเลยโอ้มีเหาะด้วยนะครับมาถึงก็ buff เลยนะ buff เพิ่มความเร็วนะครับ มาถึงตำแหน่ง buff อีกนี่ ดูซิว่าโอ้ โอ้ เฮ้ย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 เอาว่ะ ชินระโอ้สลับไกลอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องหาตัวตันก่อนนะครับ นี่ โอ้ชินระ เอาเรื่องเว้ย เฮ้ยทุกคน ชินระมาว่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสลับตำแหน่งหน่อยไอทิศ เฮ้ยแต่มันโอ้มันข้ามเมื่อกี้ข้ามไกลมากนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้สิ ปั๊บสลับ โอ้โห จากสายตานะครับที่คำนวณนะจากสายตานะครับประมาณ น่าจะ150นะครับ100ถึง150จุดนะ ไม่ใช่สิ150ถึง200จุดนะครับ ประมาณนี้นะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวทดสอบใหม่ เดี๋ยวขอทดสอบใหม่เทค2นะครับ ข้องใจครับข้องใจ ปล่อยไป ไม่บัฟเว้ยเฮ้ยรอบนี้ไม่บัฟ เดี๋ยวดูการสลับตำแหน่งนะครับเข้าจุด บัฟแล้วก็สลับ ฟืบ จากตรงนี้เนี่ยผมว่าประมาณ100จุด ตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยน่าจะเห็นชัดนะครับ บัฟ แล้วก็สลับ นี่แต่ตรงเนี้ย ไกลนะครับแสดงว่า ตำแหน่ง skill ในการสลับนะครับมันแกว่งนะ อ้าว บทจะไม่สลับก็ไม่สลับเลยอ้าว buff สลับสิอยากเห็นอ่ะ buff แล้วนะสลับหน่อยนี่ผมว่า ช่วงที่มันสลับนะครับอยู่ที่100ถึง200จุดนะครับโดยประมาณนะ จากการคำนวณจากสายตานะครับ เอ้ยได้ตัวนี้ได้โอเคโอเค100ถึง200จุดนะครับ สูงสุดผมให้ที่200จุดนะครับโอเค เพราะว่ามัน buff skill 1ปุ๊บแล้วมันก็ต่อด้วย skill 2เลยนะครับ ถ้าผมจำ skill ไม่ผิดนะ <laughs> โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวมา test กันที่ PVP สักรอบ2รอบนะครับ ผมว่ามันน่าจะเห็นอะไรแตกต่างจากใน stage หลักอยู่แหละโอเค ไปครับรอบแรก รอบแรกขอเจอทีมนี้นะครับทีมนี้เขามีนี่เอเลนนะครับแล้วก็มิลิโอดัสซึ่งแพ้ทางธาตุนะครับแล้วก็คิริวโอ้โหกองหน้าเขาแน่นมากเลย กองหลังก็มีชินจังกับรูเดียสนะครับ ไปโอเคเรามาแค่ทดสอบแพ้ชนะไม่เป็นไรครับน้องเนทบอกมา <laughs> ไป อุ้ย เนสเขาใช้ทีมหลักทีมไหนเนี่ย ทีมนี้แล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าทีมหลักทีมไหนนะครับ ผมก็รับ ID มาแล้วก็มารีวิวสดๆเลยโอเคทีมนี้เลยแล้วกันครับไป ชินระ auto คูณ1ก่อนรูเดียส ดูที่ว่าผมจะเล่น ID ของ น้องเนสเนี่ยกากหรือเปล่านะครับ ช่วยกันดู skill สลับตำแหน่งด้วยนะครับ มันยังอยู่ไหมเนี่ย โอ้ลงน้ำแข็งแต่หัววันเลย นี่ตรงนี้ยังอยู่นะครับ เฮ้ย อ้าวโดนก๊อปปี้ <laughs> โดนก๊อปปี้แล้วเว้ย ตรงนี้ขออนุญาตกด auto คูณ2นะครับ จากตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นร่าง140นะครับ skill อาจจะยังไม่ค่อย โดนแล้วสิ ชินระ ไหนออกมายัง ชินระโอ้โหโดนตายไหม โอ้โดน <laughs> เอ้ยใจเย็นไอชินระข้าเกิดหน่อย โอ้โห เจอเปลี่ยนร่างนะครับ ไหนอะชินระ รอบสองต้องเปลี่ยนทีมแล้วนะครับ ต้องหาทีมที่มันอ่อนกว่านี้หน่อยนะ <laughs> โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โหไม่ได้สลับตำแหน่งแถมยังออกมาตายอีกนะครับโอ้ย กราบขออภัยน้องเนสอย่างสุดซึ้งนะครับ โอ้ยขออนุญาตกดออก <laughs> เอาใหม่ครับ ทีมนี้น่าจะพอยื้อกันได้แล้วก็น่าจะเห็น skill สลับตำแหน่งครับ เจอคนไทยต้องขออภัยด้วยนะครับ auto คูณ1ชินระ สลับตำแหน่งสลับตำแหน่งหน่อย เฮ้ยสลับอยู่ใช่ป่าวะนะ ใช่ป่าวะ <laughs> ไหนสลับไหม เมื่อกี้ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นนะ ชินระโอ้พอลงสนามนี่มันเหลือแร่ธาตุ700กว่านะครับชินระ ชินระ แกสลับหน่อยสิฉันอยากเห็น ไม่สลับเลยเหรอ เฮ้ยมันข้ามไปตรงนี้แล้วใช่ไหม ข้ามไปยัง ข้ามไปแล้วหรือเปล่า นี่มันข้ามไปแล้วนะครับนี่ โอ้โหกว่าจะข้ามให้ฉันโอ้ยทิศเอ้ย ได้อยู่นะครับแต่ใน PVP ผมรู้สึกว่าประมาณ100จุดนะครับ100ถึง150จุดนะไม่ลึกเหมือนตอน test ที่ stage หลักนะครับ แต่ก็ ถ้ามัน max แล้วก็มีเกียร์ดี ผมว่ามันจะ เห็นอะไรได้ชัดกว่านี้นะครับ อันนี้มันไม่ max นะ แล้วก็140อาจจะเกียร์ได้ส่วนหนึ่งนะครับอ่ะ ลงน้ำแข็งเลย สลับมาตรงนี้นะครับ ถ้าจากตรงนี้สายตาประมาณ150จุดนะ ประมาณ150จุด อ่ะสวยครับสวยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับได้ <laughs> ตรงนี้มีสลับบ้างไหม ไม่สลับแล้วครับ แต่รู้สึกตอนนี้สถานการณ์เราเนี่ยพลิกแล้ว <laughs> โอ้ย ชนะตาเดียว โอ้ยเนาะ อ่ะ ถือว่าใน PVP เนี่ยมันสลับอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ดุเท่าเอเลนนะครับ โอเค PVP ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ stage หลักนะครับ ที่เรานำชินระไปทดสอบนะ ผมสังเกตเห็นว่า skill สลับตำแหน่งเนี่ยของชินระเนี่ย มันค่อนข้าง จะสวิงนะครับ อยู่ในช่วง100ถึง200 จุด โดยประมาณนะครับ100ถึง200 จุด โดยประมาณนี้นะ พอข้ามได้แล้วมันก็จะติด stun นะครับ นี่ผมนึกถึงแซนกิฟเลยนะ <laughs> แซนกิฟ คล้ายๆกันครับ แล้วก็ในส่วนของ skill ข้ามใน PVP เนี่ย เห็นอยู่ประมาณครั้ง2ครั้งนะครับ ถ้ามัน max แล้วก็มีเกียร์ดีๆเนี่ย ผมว่ามันข้ามได้ดีกว่านี้นะครับ แต่จากสังเกตเนี่ย ผมว่าเอเลนเนี่ยมันข้ามได้ดีกว่านะ แต่มันข้ามได้ไกลกว่าเจ้าตัวเอเลนนะครับ เพราะว่าระยะสลับของมันเนี่ยประมาณ 100ถึง200 จุด ผมให้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็รีวิวแค่ชินระตัวเดียวแล้วกันครับ เพราะว่ามากิเนี่ย ไม่มีตัวไป up level ให้เป็น140 Ultra นะครับ ก็เลยเอาแค่ชินระพอ แต่จากที่เราทดสอบใน stage หลักเนี่ย เห็นอยู่นะครับ skill สลับตำแหน่งเนี่ย ถือว่าสลับได้ลึกนะ ค่อนข้างปั่นป่วนนะครับ ชินระถ้าถามว่าปั้น max ดีไหม ผมว่า ไม่ควรครับ ไม่ควร อัดเกียร์เอาดีกว่าครับ แต่ถ้าคนที่ชื่นชอบแล้วก็ หลงไหลใน skill สลับตำแหน่งเนี่ย ก็จะปั้น max ก็ไม่ผิดนะครับ แต่ก็ เน้นตรงต้าน skill กับหลบ skill เนี่ย อย่างละ100ดีกว่านะครับ มันจะถึกมาก เน้นย้ำตรงนี้เนาะในส่วนของการเพิ่มเกียร์นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าทำแม็กดีไหมผมว่าไม่ครับ ส่วนตัวผมก็ไม่อะ <laughs> เพราะว่าใน PVP มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ อันนี้จากที่สังเกตในร่างอันตรา140 เนาะ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ มาทดสอบแล้วก็รีวิวเบื้องต้นเนาะ ขอลาไปก่อนครับ เล่นเกมให้สนุกซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับเนทบาย